ยื่นหนังสือเรื่องติดตามความคืบหน้าและยื่นร้องเรียนสอบสวนเพิ่มเติม วันที่ 19 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน กองทัพธรรม และประชาชนผู้รักความยุติธรรม ประมาณ 150 ท่าน เดินทางจากเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เพื่อติดตามความคืบหน้าจากที่เคยมายื่นร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 และขอให้พิจารณาสอบสวนไต่สวนในประเด็นดังนี้ 1. คณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่เป็นผู้วินิจฉัยว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 2. คณะกรรมการพิจารณาการพักโทษกรมราชทัณฑ์ 3. พลตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผู้อนุมัติการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ และขอให้เร่งสอบสวนเป็นกรณีเร่งด่วน เพื่อยับยั้งความเสียหายที่จะมีต่อกระบวนการยุติธรรมไทย โดยมีผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นผู้รับหนังสือและชี้แจงเพิ่มเติม บรรยากาศเป็นไปอย่างราบรื่นและผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยความสงบ สันติ อหิงสา อโหสิ